อายโยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผมคุณปอในรายการต้องการกาวด่วนนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมนะฮะ โอเคแนะนำเกมอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ ผมโปรโฟโต้ไปเปล่าโอเค ชื่อเกมว่า นา Nakaori เป็นเกมของ ญี่ปุ่น เดี๋ยวเป็นเกมอะไรเราไปดูกันนะฮะ อ๋อจึ๊บจึ๊บจึ๊บน้องสาว อือหือ อือหือ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะโอเคเอาเป็นว่าให้เห็นแค่นี้ก่อนคงรู้นะว่าเป็นเกมอะไรนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมไปสอนโหลดกันเลยแจกลิงก์โหลดกันนะฮะโอเค เรามาเขียนว่าอันนี้ เขียนไปที่ Google ปุ๊บ เกม JMA Nakaori ปุ๊บ แล้วมันก็จะเป็นเว็บสอนโหลดนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจมันแต่ผมจะไม่เอาเว็บให้ ไม่ใช่เอาเว็บให้ไอ้บ้าพวกนี้ ผมจะเอาให้เป็นเว็บเลยไม่ต้องไปดูเขาโหลดนะฮะเดี๋ยว Steam โหลดอะไรเนี่ย แป๊บนึง โหลดอะไรบะ อัปเดตรัวๆเลย ออกให้หมดอย่าเพิ่ง โอเคโอเคอัพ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 ไปอัพไปอ่ะ ช่างมันปล่อยมันอัพไปเลย ไงผมก็ไม่สนละ เน็ตอืดยังวะโอเค ผมจะแจกลิงก์นี้ให้เลยนะฮะ ชึบชึบ นะฮะ คุณโหลดเสร็จปุ๊บ คุณจะได้ไฟล์แบบนี้มา หนึ่ง ไฟล์แบบนี้ WinRAR นี่นะฮะคุณก็คลิกขวา Exit here ไปคุณก็จะได้ไฟล์นี้มา ได้ไฟล์นี้มาปุ๊บคุณก็เล่นได้เลยนะฮะเข้าไปตามปกติแบบนี้ โอเค ยังไงก็ผมมีแค่นี้แหละ จะมาสอนวันนี้นะฮะก็มาแจกลิงก์เกมแบบ สำหรับหนุ่มๆหน่อยนะฮะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye จ้า เดี๋ยว โอเค bye bye จ้า